ต้องโทรบอกตำรวจ
มันแจ้งไม่ได้แม่ แจ้งอย่างนี้ตำรวจก็ไม่มา
ไปบอกเนี่ยบอกเนี่ย บอกเนี่ย บอกมูลนิธิเนี่ยบอกไอ้เนี่ยสองคันเนี้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไร
เก่าเหรอมึงเก่าเหรอ
อะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ เฮ้ย มันผ่านไปแล้วมัน เราผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
มึงเก่าไอ้สัตว์
อะไรอะไร
มึงเก่าเหรอ เอามึงลงมาเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย อย่านี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มึงลบ
มึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า
เก่า
ไอ้บอล เฮ้ย เฮ้ยบอลบอลเนี่ย
พี่ยิงเหรอ
ใช่มันต่อยพี่
พี่ยิงมันเหรอ
ยิง
พี่เอาปืนมาให้อ้อย
ไม่ พี่ยอม
โดนยิงไหม
ไม่รู้
ยิงโดนไหม
ไม่รู้ แว่นตาโอ้ย มันต่อยพี่
ไม่คิดว่าพี่จะต่อย
แว่นตาอยู่ไหน
มันลุมอ้อย โอ้เจ้ากล้อง ทำไมเป็นอย่างนี้อะลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย มีเมียมีแม่แล้วมีหลานผมอ่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะ ใครไล่มา
คันนี้ แล้วคันนี้ผมมีไอ้นี่ไง
ไม่ใช่ครับพี่ คือผมงงว่าพี่มา
เขาเปิด
ลูกผมทำไม
เขาเปิดประตูทำไม